นะครับรีวิวนะครับรถก่อนจะพ่นสีจริงนะครับ ก็สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับ หลัง ได้ทำการ โป๊สีนะครับโป๊สีรอยบุบรอยลักยิ้มต่างๆเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับเพื่อ ลูบเอาสีเคลือบเงาออกให้หมดนะครับ ขัดเพื่อ ให้สีจริงนะครับ ได้ยึดเกาะ นะครับจะได้ไม่ ลอกง่ายนะครับก็ จัดการกัดสีเคลือบเงาทั้งคันนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับ ก็ขัดจนสีเคลือบเงาออกให้หมดนะครับให้มันเป็นสี ด้านๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ขัดกันไปนะครับ
นะครับอันนี้ก็ได้ทำไปครึ่งคันแล้วนะครับนี่ ครับเดี๋ยวมาดูช่วงหลังยังไม่ได้พ่นนะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับสภาพก่อนพ่น อาบน้ำไม่ได้อาบน้ำนะครับ ลูกกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับทั้งคัน นะครับนี่ผมก็ถอด ก็จะเปลี่ยนไฟท้ายออกนะครับ จะมาพ่นกันต่อนี่พ่นไม่ได้ช่วงแรกไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่ครับ พ่นยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผสมสีนะครับพ่นต่อ
นะครับเริ่มทำการพ่นสีกันเลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับวิธีการพ่นสีผมไม่ได้ถ่ายคลิป ไว้ให้ดูนะครับก็ พ่นสีนะครับ ตามคู่มือข้างกระป๋องนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่เราซื้อมานะครับเป็นไม้วัดสี เราก็ผสมตาม คู่มือนะครับแล้วก็เอาไม้วัดสีวัด เพื่อผสมสีนะครับอันนี้ก็เราก็ได้ทำการพ่นไป นะครับชั่ว ขณะหนึ่งแล้วนะครับ
นะครับนี่ก็ได้พ่นไปหลายเที่ยวนะครับ ก็สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ นะครับฝากระโปรง นี่ก็มีคราบหน่อยครับนี่เห็นหรือเปล่า อัดไปเยอะนะครับเนี่ย แล้วกระจกนี่ครับความใจร้อนนะครับพองเลย อัดไปเยอะเหมือนกัน จากให้มันเงานะครับ ภาพโดยรวมนะครับทำเอง เหนื่อยนะครับบอกตรงๆโป๊ก็ผมก็ไม่ได้โป๊ ให้มันเนียนนะครับ สภาพข้างหลัง ครับดู ตรงนี้มีด้านๆอยู่นะครับ เดี๋ยวอัดอีกรอบหนึ่ง ครับก็จะประมาณนี้ครับ ครับตรงนี้ลงสีเข้ามาแล้ว ดูนะครับ ดู นี่ครับข้างหลังลงมาแล้ว ดูครับ ตรงนี้ไม่ลงยังด้านๆอยู่นะครับ กันชนลงแล้ว ตรงนี้ยังไม่ลงนั่นครับนี่ลงละ นี่ครับลงละ นี่ลงแล้วนี่ ครับตรงนี้ไม่ลงดูครับ นี่ลงแล้วเงาครับ
มารีวิวนะครับ หลัง ที่พ่นสีเสร็จนะครับ ก็ได้ลงเคลือบเงาไปแล้ว ก็มาดูฝีมือนะครับ ก็ยัง มี รอยเคลือบเงาส่วนกันชนเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้รอยเคลือบเงาฝากระโปรงก็ยังมี เคลือบเงาไม่ถึงนะครับที่นี้ผมชี้เลย ชี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ด้านข้างแก้มนะครับ มีรอยแลกเกอร์เยิ้มนะครับ ส่วนกระจก นะครับ เกิดการพอง เดี๋ยวต้องมาแก้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาดูคลิปการแก้ ใน EP ต่อไปนะครับ ส่วนหลังคานะครับก็เช่นกัน นะครับ รอยมี แลกเกอร์ไม่ถึงนะครับ ตรงที่นิ้วผมชี้ นะครับ ก็มาเดินดู ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็ ไม่ค่อยเจอรอยแลกเกอร์เยิ้มเท่าไหร่นะครับ ด้านข้าง นะครับ ด้านซ้าย นะครับ ซูมเข้าไปดูกันเลย อันนี้สีโป๊นะครับ ด้วยความรีบนะครับ โป๊ ไม่เนียนเท่ากับของเก่านะครับ ก็เลยมี คลื่นเล็กน้อยนะครับ มาเดินดูช่วง กลางของ ตัวรถกันนะครับ ก็ ตรงนี้จะค่อนข้าง สีเคลือบเงาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงเสาบีนะครับ เสาบีอันนี้เสาบีขึ้นเงาอยู่นะครับ แต่บนหลังคานะครับ เยิ้มนะครับแลกเกอร์เยิ้มนะครับ ที่มือผมเห็นไหมครับ ก็ต้องมีการแก้เยอะนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่นะครับ หัดทำสีนะครับ ไม่มีความรู้เรื่องด้าน ช่างสีนะครับ ครูพักรักจำทำเองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าไม่ถูกใจนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ก็เงาขึ้นเงาพอสมควรนะครับ ถ้าใครอยากจะทำเองก็สามารถนะครับดูคลิปแล้วก็ศึกษาใน YouTube เบื้องต้นทำมาได้นะผมลงคลิปไม่ละเอียดนะครับก็เป็นคร่าวๆนะครับ บวกกับการเหนื่อยด้วยก็ไม่ได้ถ่ายอะไรจริงจังมากนะครับต้องขอโทษด้วย ส่วนกันชนผมยังไม่ได้ทำนะครับก็มีรอยสีแตกนะครับ ตามที่เห็นนะครับผมจะเอากันชนใหม่มาใส่นะครับเป็นกันชนแวน นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกัน ในการทำสี นะครับก็ไอ้กันชนตัวนี้นะครับที่ว่าจะไปเอาไปใส่ ที่จะทำสีใหม่ เอาไปใส่ไอ้ TOYOTA COROLLA AE 100ไอ้ตัวนี้ ก็ ติดตามการทำสีกันชน นะครับของ TOYOTA COROLLA AE 100ในคลิปต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ta aoi ด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า